มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก ได้เห็นถึงความสำคัญของการเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆ ให้กับนักศึกษา และประชาชนทั่วไป จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่องค์ความรู้ที่สำคัญของจังหวัด เพื่อส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และเกษตรกรรมยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น โดยมุ่งเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เข้มแข็ง เพื่อให้สามารถปรับตัวรองรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม ลดการพึ่งพาปัจจัยจากภายนอกให้มากที่สุด และมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ มีผลตอบแทนที่จะทำให้เกษตรกรสามารถดำรงชีวิต และประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เผยแพร่องค์ความรู้ที่สำคัญของจังหวัด ประกอบไปด้วย 4 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมต้นแบบการเรียนรู้ระบบน้ำอัจฉริยะ กิจกรรมการจัดการสวนผลไม้แบบผสมผสานเทคนิควิธี กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน และกิจกรรมส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพ เพื่อลดการใช้สารเคมี และลดรายจ่ายให้กับเกษตรกร
ที่สวนนี้ก็ทำนาตามฤดูกาลหน้าฝนได้แค่ปีละครั้ง แล้วก็มีสระน้ำ แล้วน้ำในสระที่มีก็ไม่สามารถดูดมาทำนาอีกรอบได้ แล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำ สูบน้ำก็ไม่มีเงินที่จะซื้อน้ำมันมาทำการเกษตรอย่างอื่น เพราะว่ามันต้องลงทุนเยอะครับ หลังจากไปอบรมมาก็ได้ความรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่นระบบน้ำ เอามาใช้ในการดำรงชีวิต ปลูกพืชหมุนเวียน แล้วก็ได้ลองปลูกผักสวนครัวขาย แล้วมีปลูกข้าวโพด ปลูกมะเขือ ปลูกพริก ปลูกมะละกอ เก็บขายอาทิตย์หนึ่งก็มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวขึ้นมาครับ แต่ก่อนไม่มีรายได้ตัวนี้ พอได้เรียนรู้ระบบน้ำ การใช้น้ำก็ทำให้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ลุงนันครับที่บ้านนี่ปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกผักสวนครัว แล้วก็ปลูกมะม่วงไว้กิน แล้วก็มะนาว
แล้วพวกมะม่วงมะนาวนี่ไปเอาต้นมาจากไหนครับ
ซื้อเข้ามา
ที่ไปอบรมมานี่ได้ความรู้อะไรมาบ้างครับ
ได้เกี่ยวกับตอนกิ่งอะไร กลับมาก็ได้ตอนมะนาวตอนฝรั่งส้มโออะไรไปปลูกเองบ้างครับ ก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายลงที่เคยซื้อเขา
ก็มีทำไร่มันแล้วก็ทำสวนผลไม้ทุกอย่างที่กิน แล้วก็เลี้ยงไก่
ที่ไปอบรมมานี้ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกบ เขาสอนเรื่องอาหารไก่นี่ก็คือมีเอาหยวกกล้วยผสมกับรำข้าวปลายข้าวนี่ให้ไก่กินได้ แล้วปลาก็มีแหนแดงปล่อยให้ปลากินก็คือเขาให้เป็นไก่เป็นปลาแล้วก็เป็นกบมาเลี้ยง แล้วก็มาขยายต่อทุนเราเอง ก็ไข่ได้มาถ้าเหลือก็ขายบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้บริโภคในครอบครัวค่ะ
ในครัวเรือน
อย่างไข่เหลือเราก็ไปขายบ้างแล้วก็เก็บไว้ซื้ออาหาร
แล้วก็
อ๋อก็มีค่ะมีแผนวางแผนไว้ว่าจะซื้อมาเพิ่มใหม่ เพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมาก
พี่บุญธรรมทำเกษตรอะไรบ้างครับ
ผสมผสานนะจ๊ะทุกอย่างปลูกทุกอย่างเลยแต่ว่ามันปลูกอย่างละต้นสองต้น
ทุกวันนี้ อืม อื
มีทุกอย่างเลย
ม
ทุเรียนเงาะลำไยมะละกอลองกองน้อยนา มะม่วงมะพร้าวไอ้พวกผักหวานก็มี
ที่ได้ไปอบรมมานี่ได้ความรู้อะไรมาบ้างครับ
ก็มาทำปุ๋ยแล้วก็ทำน้ำหมัก
ใช่ครับ
ปุ๋ยแบบบ่ได้กลับกอง
อืม
ที่ว่าเอาเศษใบไม้กับมูลสัตว์อะขี้วัวจ้ะก็ทำไว้เป็นปุ๋ยน้ำไอ้ประเภทไอ้ไข่ชูรสน้ำปลาจ้ะ
ปุ๋ย
เอาเริ่มเอาปลูกแตงปลูกฟักไว้เริ่มเอามาลดละ
อื
จ้ะว่าเดี๋ยวฝนตกดีแล้วว่าเอาราดตามต้นพวกเงาะพวกมะม่วงก่อนหน้านี้ก็ใช้ปุ๋ยท้องตลาดจ้ะเคมี
ม อืม
พวกสูตร15อะไรเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใช้ละ
ก็คือมาใช้ปุ๋ยที่เราทำเอง
เอาน้ำหมักไปแทนจ้ะแล้วก็ปุ๋ยที่หมักไว้จ้ะเริ่มไม่ใช้ได้แล้วเพราะว่ามันยุบไปหมดแล้ว
อื ม
ที่ได้ก็คือบ่ได้ซื้อปุ๋ยไอ้ ท้องตลาดมาไงบ่ได้ซื้อปุ๋ย ถุงอะปุ๋ยเคมีอะจ้ะ ก็เลยซื้อก็คือผลได้ก็คือมันประหยัดไปตรงนั้น เลยเอาปุ๋ยอันนี้ใช้ สอนไปคนนึงแล้วเขาทำอยู่
อืม
จิ้มอะ
อืม
บอกมันให้มันทำไงบอกอะไรสูตรมันนะมันก็ทำตอนนี้ก็ทำอยู่
อืม ทำแล้วเขาได้ใช้ไหมครับ
ใช้
อ๋อ
มันทำไปเรื่อยๆมันทำใช้ขวดไง
ครับๆอืม
เป็นขวด ทำทีละ 5-6 ขวดเงี้ย
ครับ
แล้วก็ทำไม้ มีเชื้อมีหัวเชื้อแล้วก็ทำไม้